ป้าหนัน ป้าหนันไปไหน ป้าหนัน โอ้ยรอพี่ด้วย พี่อยู่ตรงนี้ไม่ได้ พี่ไปไม่ได้ รอพี่ด้วย
แหมมาทำหน้าพุ่งเหลาใส่จังเลย
อะไรติดคอไม่ทราบ
เห็นพระเอกน้องเพชรกับนางเอกน้ำเพชรเขาทำตุบจูบตบจูบกันไหม
เห็น
เรามาทำกัน ตบจูบ นี่เป็นน้ำเพชรนี่เป็นน้องบิ๊ก
ที่ ที่พูดเมื่อสักครู่นี้
ทำแบบพระเอกเขาได้ไง
หมายความว่า เออวันนี้เป็นนางเอกอะเนี่ย
เออนางเอกน้องเพชร
เอาวันนี้เป็นนางเอกเนี่ย
นางเอก
เอาเลยเอาเลย
อะไรนะตบจูบน้องบิ๊กน้ำเพชรตบจูบแบบเขาเลยนะ
เชื่อเปล่า
จริง
จำได้จำได้
จำได้นะ
ติดตาม
ปีพาดรั่ว
มา
แต่เลยมองหน้าไม่ติดแล้ว ยอมไม่ได้
นี่ครับอีกคู่นี้ทำเหมือนมืออาชีพเลยครับ
นิดเดียว ไม่เจ็บเชื่อพี่ พี่จะประคองไว้เองไม่ต้องกลัว อีกนิดเดียวมันจะสำเร็จแล้วบ้าง นิดเดียว เชื่อพี่นะ นิดเดียว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องใจเย็นลูก ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูก อ่านี่เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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  อืมลูก โอ้ยลูกนะ นิดเดียวลูก
พี่หนูไม่เคยอะ
ได้ยินเสียงโอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วคู่นี้ครับนี่
บาส เราคนเขาดูอยู่แล้วลูกมา
ผิดพลาดหรือเปล่า
และแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย ป่ายังเอาเลยครับ ส่วนทางด้านปาหนันครับ